GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะเราก็มาหวีดมาสนุกด้วยกันนะคะ จริงๆเนี่ยก็มีความสุขกันไปตั้งแต่ช่วง 11 นาฬิกาแล้ว มาตรงเวลาเลยนะคะสำหรับ vlog ของทางด้านของเซียวจ้านสตูดิโอกับเซียวจ้านของเราสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ vlog ของเซียวจ้านยังคงอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เข้าสู่ part ที่ 6 แล้ว วันนี้เราได้เห็นความแบบน่ารักของเซียวจ้านจริงๆเซียวจ้าน 3 ขวบนะคะมาแบบจัดเต็มกับการเล่นเครื่องเล่นต่างๆ บนยอดเขาพิลาตุสก็คืออยู่ในเทือกเขาแอลป์นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เซียวจ้านไปที่ยอดเขาพิลาตุส ไปนั่งกระเช้าลอยฟ้า กับบริเวณนะคะสถานีที่เป็นร้านอาหารให้บริการอาหารสวิตสวยงามมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ ร้านอาหารที่ชื่อว่า f r a g m u n t e c ถ้าแบมพูดชื่อผิดอะไรยังไงเนี่ยบอมขอโทษจริงๆ และเซียวจ้านก็ยังได้เล่นสไลเดอร์ด้วย เป็นสไลเดอร์ที่มีความยาวแบบยาวมากๆ แล้วก็มีความโค้ง มีความชัน ด้วยความสูงมากกว่าระดับน้ำทะเลที่ 1,350 เมตรเลยค่ะ ก็เป็นเส้นทางสไลเดอร์หิมะในช่วงของซัมเมอร์ที่ยาวที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเส้นทางที่น่าตื่นเต้นอย่างที่สุด อยู่ใกล้กับสถานีบนภูเขานะคะแฟลกมุนเทค บรรยากาศแบบดีอย่างที่สุดเลย เซียวจ้านซีโอก็มีข้อความบอกว่าภูเขาก็มีหมอกที่ชวนฝันที่สวยงาม เซียวจ้านยังคงทิ้งความทรงจำที่ยอดเยี่ยม ในสถานที่ที่มีความสุขแห่งนี้ แล้วก็มีดวงตาเซียวจ้านนะคะ มีปากแน่นอนที่สุดเป็นปากของเซียวจ้านนั่นแหละมีไฟด้วยนี่ เป็น vlog ที่มีทั้งความตลกและความน่ารักค่ะ ในขณะที่เล่นสไลเดอร์อยู่นั้นนะคะก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละ ก็จะมีปากมีตาโผล่มา มีฮาได้ตลอดเลยนะคะบอกว่านี่คืออะไรเนี่ย แถบชะลอความเร็วอย่างมีความสุขหรือเปล่า ใครจะประตบหน้าตอนที่เรากำลังมีความสุขที่สุดกัน จานจ้า3 ขวบนะคะ ในตอนที่เล่นสไลเดอร์หน้าที่จะเจ็บก้นหน้าดูนะคะ เจ็บบริเวณก้นกบเซียวจ้าน ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่า ตามข้อมูลสำหรับนักท่องเที่ยวที่เคยไปเที่ยวที่นี่นะคะ เขาก็ได้ให้ข้อมูลเอาไว้ค่ะว่า ถ้าหากว่าจะขึ้นไปที่ยอดเขาพิลาตุสเนี่ย ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟสายคอกวิลเขาบอกว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการที่จะเดินทางไปยังพิลาตุส เดินทางด้วยรถไฟล้อเฟือง 48% ซึ่งเป็นรถไฟล้อเฟืองที่ชันที่สุดในโลก ในขณะที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะผ่านป่าผ่านเส้นทางผ่านอุโมงค์แล้วก็หินรูปร่างที่แปลกตา แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่าแต่ก่อนน่ะที่เนี่ยมีมังกรด้วยเนี่ยนักท่องเที่ยวเล่าให้ฟังนะคะเป็นคล้ายๆกับนิทานพรำปราประจำท้องถิ่น คือเป็นตำนานท้องถิ่นนะคะบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเส้นทางที่มังกรใช้เคยมีมังกรเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยสำหรับบนยอดเขาพิลาตุส พอขึ้นไปถึงบนยอดเขาพิลาตุสนะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ มีโรงแรม4ดาว มีโรงแรม3ดาว มีภัตตาคาร มีร้านอาหาร เซียวจ้านไปในช่วงซัมเมอร์อย่างที่เราเห็นนะคะ บนนี้คุณสามารถที่จะส่งไปรษณีย์ได้ แล้วก็มีตู้ ATM ให้กดเงินได้ด้วย แล้วก็ยังมีกระเช้าลอยฟ้าอย่างที่เราเห็นอยู่ สถานีกระเช้าลอยฟ้าแฟลกมุนเทคที่เซียวจ้านได้นั่ง มันสวยงามมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ลูเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์ คนที่ไปที่ลูเซิร์นนะคะสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่พลาดที่จะไปที่นี่ค่ะสอบยอดเขาพิลาตุสเหมือนกับที่เซียวจ้านไปเซียวจ้านนะคะก็เล่นสนุกก็จะมีผู้คนนะคะที่อยู่บริเวณนั้นบริเวณเทือกเขาแอลป์คือมันเป็นช่วงซัมเมอร์ตอนที่ช่วงหน้าหนาวนะคะก็คงจะสวยงามแบบตอนที่ WangYiBo ไปนะคะสวยงามตอนนั้นเนื่องจากว่ามีหิมะเซียวจ้านนี่ไปช่วงซัมเมอร์ก็แบบชิลๆไม่มีอะไรจะอธิบายแล้วนะคะมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยเซียวจ้านมีความสุขมากๆเซียวจ้านซีโอก็ทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้นะคะเป็นไอศครีมบอกว่าเจอกันวันมะรืนนี้ขอบคุณมากๆสำหรับความสุขที่ส่งมาให้กับเรานะคะเซียวจ้านแล้วก็จะรอต่อไปในช่วงของวันศุกร์นี้ค่ะ ในงานโฆษณาของเซียวจ้านนะคะในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะเซียวจ้านมาพร้อมกับลุคที่เซ็กซี่มากๆชอบเสื้อข้างในนึกถึงเสื้อของ WangYiBo นะคะเหมือนที่ WangYiBo เคยใส่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วสำหรับการขึ้นรับรางวัลเวทีหนึ่งเซียวจ้านมาพร้อมกับกระดาษทิชชู่ฮาร์ดเทคนะคะหล่อเซ็กซี่มากๆเลยค่ะเป็นทิชชู่เปียกน้ำที่แบบหอมระเหยจากฮาร์ดเทคและแบรนด์บูชลงก็ยังส่งเบื้องหลังมาด้วยนะคะสำหรับเซียวจ้านในฐานะของ Global Brand Ambassador ของบูชลงบอกว่าการพลิกแสงและก็เงาระหว่างนิ้วของ Global Brand Ambassador เซียวจ้านใช้เวลานี้ร่วมกับเครื่องประดับบูชรอง บูชรองคอเตอร์สมาถึงช่วงเวลาแห่งความรักในช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาไปด้วยกัน เรายังคงอยู่ที่ยุโรปนะคะตอนนี้เรามาที่น้องเล็กของบ้านบัวกันบ้างสำหรับอาเฉิงหวังเจียวเฉิงค่ะหวังเจียวเฉิงเนี่ยก็คือมีการบอกแฟนๆนะคะแพ็คกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวยุโรปตั้งแต่ช่วงวันที่ 17 ที่ผ่านมาหวังเจียวเฉิงค่ะก็อัพมาเรื่อยๆนะสำหรับอาเฉิงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะก็ส่งโปสการ์ดจากเยอรมนีล่าสุดนี้อาเฉิงค่ะอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งที่สเปนอาเฉิงนะก็บอกว่าโปสการ์ดจากมายอร์กานะคะไม่น่าเชื่อว่าจะมีเกาะที่มันชิลได้ขนาดนี้ได้ยังไงนะเนี่ยอาเฉิงก็ถอดเสื้อเลยนะคะโชว์แบบกล้ามหุ่นดีมากๆเลยนะคะอาเฉิงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะหวังเจียวเฉิงค่ะนักแสดงจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารเราก็ยังคงส่งกำลังใจให้อยู่เสมอเมื่อเห็นนะคะเซียวจ้านไปเที่ยวที่ยุโรปที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่ฝรั่งเศสหวังเจียวเฉิงเองนะคะก็เดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่ยุโรปณช่วงเวลานี้จากเยอรมันก็มาที่ประเทศสเปน
Was born
现 在光哥。
to love you.
我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
WangYiBo กับการหยิบธงชาติค่ะ โมเมนต์ที่โลกไม่ลืมจริงๆ เป็นโมเมนต์ที่ยังคงเล่ากันต่อมานะคะด้วยความภาคภูมิใจและรู้สึกว่าชื่นชม WangYiBo นะคะกับประชาชนจีน รวมถึงผู้คนทั่วโลกด้วยกับการหยิบธงชาติจีนขึ้นมา เพื่อไม่ให้หล่นอยู่ที่พื้น และถูกใครต่อใครที่เดินอยู่บริเวณนั้นเนี่ยเหยียบเข้าให้ WangYiBo ก็หยิบธงชาติขึ้นมา แล้วส่งต่อไปให้กับนายเอียนนะคะสตาฟทีมงานบอดี้การ์ดนะคะที่คอยดูแล WangYiBo อยู่ตลอด คือแวมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะแวมให้ข้อมูลบอกว่า WangYiBo ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นนายเหยียนที่เดินทางไปกับ WangYiBo และในช่วงของวันนั้นเนี่ยแวมสังเกตเห็นใบหน้านะคะของทีมงาน WangYiBo ว่าจะเป็นเลิกเกินว่าจะเป็นเหยียนเกอนะคะ คือใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยคือความรู้สึกแบบปลาบปลื้ม คือมันมีรอยยิ้มออกมานิดๆ ปกติเนี่ยเหยียนเกอไม่ยิ้มเลย คือต้องทำหน้าแบบนี้อยู่แล้ว เราจะยิ้มไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เรายิ้มเมื่อไหร่แฟนคลับว่ากลูเข้าไปในทันทีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องทำหน้านิ่งๆเข้าไว้ แต่วันนั้นเนี่ยอดไม่ได้นะคะ ก็ยิ้มออกมาด้วยในบางครั้ง เป็นความรู้สึกแบบภาคภูมิใจ ในตัวของ WangYiBo เพราะอยู่ด้วยกันมานานมากๆ ก็สรุปเป็นว่าธงชาติจีนนะคะ WangYiBo หยิบขึ้นมาแล้วส่งต่อให้กับนายเหยียนนะคะเหยียนเกอได้เก็บเอาไว้ แล้วก็นำกลับมาที่เมืองจีนด้วย อย่างที่เราเห็นอยู่เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ WangYiBo Official ในโตอินนะคะ ก็มีส่งคลิปค่ะเบื้องหลังการทำงานของ WangYiBo กับโลเอเว่ให้เราได้เห็นกันด้วย ความยาวประมาณ 10 กว่าวินาทีนะคะสำหรับเบื้องหลังนี้บอกว่าซัมเมอร์ที่มันร้อนอบอ้าว ก็เหมาะกับอะไรที่มันเท่ๆ ขอบคุณ WangYiBo Official ในโตอินด้วยนะคะ แบรนด์อันท่าก็ส่งเบื้องหลังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ WangYiBo ลุคเท่ๆกับสเก็ตบอร์ดของ WangYiBo เขาบอกว่าเมื่อความทุกข์ในช่วงของวันศุกร์นี้จบลง และมาพบกับความเท่ในช่วงของสุดสัปดาห์ด้วยกันกับอันท่าและ WangYiBo คูกาย ออกเดินทางได้ในทันที ผมก็เริ่มยาวออกมาแล้วนะคะ WangYiBo ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของเซียวจ้านกับ WangYiBo ก่อนที่จะนอนในช่วงค่ำคืนนี้ ขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ